สวัสดีจ้า มื้อนี้พบกับช่องแคตตี้ลูกบ้านท่าเด้อพี่น้อง จังได๋ยังได๋คันสิไปพบนี่ ฝากช่องยูทูบด้วยนะ แคตตี้ลูกบ้านท่านะจ๊ะ มื้อนี้เฮามาซอยบ้านสวน มื้อนี้เขามากินข้าวอยู่ห้องบ่มีแนวกิน มื้อนี้ได้หยังมากินน่ะ มาเบิ่ง มาเบิ่ง พ่อครัวเฮ็ดไว้แล้ว ของมักเลยพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ค่อยกินไก่หลายดอก เพราะว่าก็งด แต่ว่าอยาก มื้อนี้อยากก็เลยกินเลยแหละ บ่ได้เกี่ยวหยัง อันนี้คือต้มไก่นะจ๊ะ หนึ่ง ต้มประมาณเป็นชั่วโมงอะเด้พี่น้อง ให้มันเปื่อยๆ ให้มันเข้าเนื้อได้นี่ เบิ่งนะพี่น้องนี่ หอมแซ่บ บ่ผิดหวัง บ่ผิดหวังพี่น้อง รับรองอันนี้แน่นอนนี่ เชฟวิทูลนะ เชฟน่ะ วิทูล วิทูล
ไพฑูรย์
เออ ไพฑูรย์นะ เชฟนะ ตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งมื้อนี้ ต้มตีนไก่กับตำบักหุ่งอันนี้ ตำบักหุ่ง มาเด้อ มาเด้อ
กำลังสับบักหุ่ง
กำลังสับบักหุ่งนี่ คันใส่อันนั้นซอยมัน ของมันบ่แซ่บ ต้องอีสานบ้านเฮาแบบนี้ตอนนี้ มันแซ่บ บ่มียำๆ เอา เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งตอนตำเด้อพี่น้องว่ามันสิแซ่บบ่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ต้มตีนกับตำบักหุ่ง ต้มตีนกับตำบักหุ่งเด้อ ต้มตีน
มาต้มทำไมล่ะจ๊ะ
นี่ อันนี้ตำบักหุ่งเด้อ นี่ตำบักหุ่ง แจ๋ว แจ๋ว อันนี้ตีน อันนี้ตีน ต้มมังเว้นนี่แหละ
ว่าสิบอกอยู่ว่าตะว่าบักหุ่งตำมัน
เปื่อยสิสวยไป เปื่อย บ่ต้องกัด แก้วเข้าปากละลายแล้ว ค่ะ มันไปเปื่อย เปื่อยปะครับ จ้ำน้ำก่อนพี่น้อง จ้ำน้ำ จ้ำน้ำอันนี้เด้ จ้ำน้ำต้มไก่ ตำบักหุ่งได้ป่ะนี่ ตำบักหุ่ง แซ่บ
ปีใหม่มึงเรียกมาเลย
มาได้อพี่น้อง มากินข้าวนำกัน ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ เข้ามาเบิ่งแล้วกดติดตามให้นำแน่เด้อพี่น้อง แพตตี้ลูกบ้านท่า กล้องที่ไหนแบบนี้มันบ่มีแนวตั้งกล้อง แซ่บ แซ่บ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
บ่รู้คือกัน เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ตำบักหุ่ง เบิ่งเนี่ย บ่แม่นอยู่บ้านเฮาเด้อเนี่ย